ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ครั้งที่หนึ่ง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด ตอนที่หนึ่ง ข้อมูลทั่วไป ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนก่อ สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสิรินธร สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ตั้งอยู่ที่บ้านแก่งสีโคตร หมู่ที่สาม ตำบลโนนก่อ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ภายใต้การบริหารงานของนายพิจิตร ศรีมาฤทธิ์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอสิรินธร สกร.ระดับตำบลโนนก่อ มีบุคลากรสามคนคือ นางสาวปราณีทวีทอง ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน
สวัสดีค่ะ นางสาวสิริวรรณ ลือชา ครูกศนตำบลโนนก่อ
สวัสดีครับ ผมนายจำรัดคูณทอง ครูกศนตำบลโนนก่อ
ขอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไตรมาส หนึ่ง สอง ของครูกศน.ตำบลโนนก่อตามตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส
สกร.ระดับตำบลโนนก่อ
ตั้งอยู่ที่บ้านแก่งสีโคตร หมู่ที่สาม ตำบลโนนก่อ มีพิกัดตำแหน่งดังนี้ มีครูกศน.ตำบลสองคน มีเพจสกร.ระดับตำบลโนนก่อ สกร.ระดับตำบลโนนก่อ มีระบบไฟฟ้า น้ำประปา พัดลม ทีวี เครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องปริ้นท์ โน้ตบุ๊ก ไอแพด สื่ออุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ มีข้อมูลคณะกรรมการสกร.ตำบล และมีการรายงานข้อมูลพื้นฐานครบถ้วนเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการสกร.ระดับตำบล สกร.ระดับตำบลโนนก่อ มีการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของบริบทพื้นที่ สภาพปัญหา จัดทำแผนปฏิบัติการสกร.ตำบล โดยมีโครงการกิจกรรมที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ พร้อมทั้งนำแผนไปสู่การปฏิบัติ และรายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าพเจ้ามีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกเจ็ด จำนวนรวมทั้งสิ้น หกสิบเอ็ด คน ดังนี้ มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย เพื่อจัดทำแผนการเรียนรู้รายบุคคลให้กับนักศึกษา นักศึกษาสกรระดับตำบลโนนก่อเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป มีนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคจำนวน สี่สิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดหกเก้า มีนักศึกษาเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติจำนวน สิบหก คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดแปดเก้า ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้เรียนจำนวน สิบเจ็ด คน จบการศึกษาขั้นพื้นฐาน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้า ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้สอบปลายภาค นักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียนเฉพาะรายวิชาบังคับ ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย คิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดเจ็ดเก้า ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ จำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเฉพาะรายวิชาบังคับ ในภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกเจ็ด ที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลาย รวมทั้งสองระดับคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าเก้า ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย สกรระดับตำบลโนนก่อมีการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรช่างพื้นฐานเป้าหมาย สิบเอ็ด คน ผลการดำเนินงาน สิบเอ็ด คน หลักสูตรการทำอาหารขนมเป้าหมาย เจ็ด คน ผลการดำเนินงาน แปด คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สกรระดับอำเภอสิรินธร เป้าหมาย หก คน ผลการดำเนินงาน เจ็ด คน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน โครงการส่งเสริมการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างมีส่วนร่วม สกรระดับอำเภอสิรินธร เป้าหมาย สี่ คน ผลการดำเนินงาน ห้า คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการขับเคลื่อนขยายผลโคกหนองนาโมเดล สกรระดับอำเภอสิรินธร เป้าหมาย สาม คน ผลการดำเนินงาน สี่ คน ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องนำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ต่อยอดอาชีพเดิมร้อยละหนึ่งร้อย การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเองร้อยละหนึ่งร้อย การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ในการพัฒนาสังคมและชุมชนร้อยละหนึ่งร้อย การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร้อยละของผู้จบที่นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมร้อยละหนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย มีโครงการกิจกรรมทั้งหมดจำนวน ห้า กิจกรรม ค่าเป้าหมาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คน ผลการดำเนินงาน สองร้อยสามสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเป้าหมายในการจัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้ส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน จำนวนเป้าหมายทั้งสิ้น ห้าร้อย คน ดำเนินการได้ ห้าร้อย คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน สกรระดับตำบลโนนก่อมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยมีการเข้าร่วมประชุม ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ ร่วมนิเทศติดตามส่งเสริม สนับสนุนการจัดการศึกษาของภาคีเครือข่าย และสนับสนุนทรัพยากร ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน สกรระดับตำบลโนนก่อได้ดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนและโครงการที่สำคัญต่างๆ ดังนี้ เป็นคณะกรรมการดำเนินการสอบประเมินระดับชาติ เอ็น เน็ต คณะกรรมการดำเนินการสอบวัดผลปลายภาคเรียน โครงการพัฒนาผู้เรียนด้านวิชาการ การศึกษาเพื่อคุณวุฒิตามระดับ นักศึกษาสกรระดับอำเภอสิรินธรเรียนดีมีความสุข โครงการอบรมพัฒนาผู้เรียนประวัติศาสตร์ชาติไทย โครงการแข่งขันกีฬาสกรอุบลราชธานีเกมครั้งที่ สิบเอ็ด สปิริตมิตรภาพสามัคคีสกรระดับอำเภอสิรินธร โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านวิชาการเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้นักศึกษาสกรระดับอำเภอสิรินธร ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ชื่อผลงานการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญโดยใช้สกรระดับตำบลเป็นฐาน ความเป็นมาความสำคัญของผลงาน
ครูมีบทบาทสำคัญในการจัดและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชน การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ และการเรียนรู้ในรูปแบบอื่นที่จะเกิดประโยชน์แก่ประชาชน โดยมีครูกศน.ตำบล ครูสรช.ในการขับเคลื่อน ทำหน้าที่ส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานจัดการศึกษาให้กับประชาชน จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อศึกษาวิเคราะห์เกี่ยวกับความพร้อมของผู้เรียนรายบุคคล สอง เพื่อให้ครูผู้สอนดูแลช่วยเหลือผู้เรียนที่มีความบกพร่องให้มีความพร้อม สาม เพื่อให้ครูผู้สอนได้เตรียมความพร้อมสำหรับการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ผลการดำเนินงาน จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทำให้ผู้เรียนที่ทำงานอยู่ต่างพื้นที่และอยู่ในพื้นที่ สามารถเรียนรู้และติดต่อกับครูผู้สอนได้เป็นอย่างดี ซึ่งดูได้จากจำนวนผู้เรียนที่เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ การศึกษานอกระบบโรงเรียนร้อยละ แปดสิบแปดจุดแปดเก้า ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบ งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ และงานอื่นๆ ดังนี้